พร้อมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนวดแขนนะคะอันดับแรกเราจะเปิดเป็นประตูลมก่อนนะคะ แชวบวางนะคะ พอเราเปิดประตูลมเราจะใช้กดตรงนี้นะคะ หันหน้าไป กดอยู่ตรงนี้นะคะ กดหนึ่ง โน้มตัวเทน้ำหนักลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ กดแขน เหยียดแขนให้ตรงนะคะ กด กด ขยับแขนมา เพราะว่าเราต้องกดใช้พื้นที่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ กด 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 ต่อไปค่ะ ใช้ในส่วนของยาหม่องนะคะ กด ลูด ตรงที่ตึง ตรงไหนตึงก็ลูดให้ลูกค้านะคะ กดไล่ไปถึงข้างบน ลูดลงมา ลูดลงมานะคะ ลูด ลูดลงมา ครึ่งนะคะ ข้อ หมุน หมุนนิ้วนะคะ ลูดตามร่องนิ้ว ลูดตามร่องนิ้วนะคะ ลูดตามร่องนิ้ว กดให้มันเป็นสีฟ้า สีเขียว ลูดตามร่องนิ้วนะคะ ลูด ลูดตามร่องนิ้วนะคะ ลูดตามร่องนิ้ว ลูดตามร่องนิ้ว ลูดนะคะ ลูดนะคะ กดแนวด้านนี้ กดก่อนแล้วค่อยลูดนะคะ อย่าเพิ่งลาม กด กดปุ๊บตาปิด กดนะคะ กด ลูดนะคะ ลูดตามร่องนิ้วนะคะ ลูดเลย ลูดตามร่องนิ้ว ต่อไปค่ะ จับแขนตั้งขึ้น ลูดนะคะ ลูดตามร่องมือ ลูดไปตามร่องกระดูกนะคะ ของมือ ลูดที่ปลายนิ้ว ลูด ลูดนะคะ ลูด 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 มือเสียบเข้าไป จับข้อตรงนี้ จับแค่ประคองนะคะ หมุนหนึ่ง หมุนสอง หมุนสาม ดึง นะคะ จับข้อต่อตรงนี้ ขยับแบบนี้ นะคะ ดึง ต่อไปค่ะ มือ จับ ยก ตั้ง ดัน กด ดัน กด กด กดนะคะ ฝั่งนี้ดึง ดึง ดึง ดึงนะคะ มือวาง ต่อไปเป็นการดึงนิ้วนะคะ เวลาดึงนิ้วให้นั่ง ให้นั่งเพื่อที่จะโยกตัวได้นะคะ หมุน ดึง ต่อไปหมุน หมุน ดึง หมุน ดึง
ข้างหน้ามา
หมุน ดึง ผ้าซับน้ำมันยาหม่องกด กด กด นักเรียนก็จะหลับอย่างเดียว
อันนี้คือแบบ
กด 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 เปลี่ยนข้างค่ะ